โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีคนที่สวัสดีคนไทยดีใจออกซิเจนหายใจทั่วทั่วทานนะครับผม <coughs> ก็ผม NuaMekPeeFull เมคาเมคาเซงอะไรเช่นเคย วันนี้นะครับผม เออเป็นวันนี้เป็นผมจะทำคลิปเอ่อคลิปเนี้ยไม่มี intro นะ เพราะว่าเป็นคลิปคลิปสอนคนที่ใช้ YouTube ทั้งหลายนะครับทั้งตัวผมด้วย ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาสอนการเปิด เปิดทำให้คลิปมันคอมเมนต์ได้อะที่ตอนแรกมันเป็นฟีเจอร์คอมเมนต์ปิดอะก็คือเราจะมาเปิดฟีเจอร์คอมเมนต์นะครับ ซึ่งผมยังไม่เคยเห็นใครทำอย่างนี้เลยใน YouTube นะครับ ไม่รู้ว่ามีใครทำก่อนผมหรือเปล่าครับโอเควันนี้เราจะมาสอนกันนะครับ ซึ่งแอปที่ต้องดาวน์โหลดในในในคลิปนี้ก็คือจะมีสองแอปก็คือ YouTube ธรรมดากับ YouTube Studio นะครับ นี่ตรงตรงอันนี้เลยนะครับอ้าวคือ ไอแพด ของมันน่ะมันไม่เออ ซึ่งตอนแรกนะครับ เปิด YouTube ก่อน แล้วก็อันดับที่สองครับ ต่อไปก็คือหาคลิปที่มันกำลังปิดอยู่ฟีเจอร์ที่มันคอมเมนต์ไม่ได้เออ ซึ่งคลิปที่ผมคอมเมนต์ไม่ได้ก็คือคลิปนี้นะครับอ่านี่ไงเห็นข้างล่างนะครับ มันจะเขียนว่าฟีเจอร์คอมเมนต์ฟีเจอร์ความคิดเห็นปิดอยู่ดูข้อมูลนะครับ ซึ่งเราจะมาเปิดมันเลยนะครับ วิธีง่ายๆแบบอันนี้คือผมศึกษาเองครับ ผมลองทำเองแล้วมันได้จริงๆครับ ซึ่งวิธีแรกนั่นก็คือ นี่กดไปตรงด้านมุมขวาบนนะครับคำว่าจัดการวิดีโอนะตรงนี้เลย แล้วก็เลือกคลิปที่จะไปเปิดฟีเจอร์ความคิดเห็นก็คือเนี่ยเนี่ยคลิปไอ้นี่เลย แล้วจากนั้นก็กดไปตรงสามจุดตรงนี้ครับ ตรงข้างๆวิดีโอด้านด้านขวานะครับ อ่า แล้วเลือกอันที่สี่นะครับ ที่เขียนคำว่าแก้ไขการตั้งค่าขั้นสูงใน YouTube Studio ใน Studio เอ่อ ซึ่งคลิปก็คลิปนี้ครับ ซึ่งวิธีการเปิดฟีเจอร์คอมเมนต์เนี่ย กดไปตรงเนี่ยตัวเลือกเพิ่มเติมครับ อยู่ข้างล่างตรงนี้ครับ แล้วคุณผู้ชมอาจจะเห็นแล้วตรงตรงแถวกลางๆ แล้วก็ลงมาหน่อยครับ นี่ตรงเนี้ยระดับความ เอ้ยไม่ใช่ดิ ระดับการมองเห็นความคิดเห็นเนี่ยครับ มันจะบอกว่าปิดการใช้ความคิดเห็นนะครับ ให้เรากดไปตรงนั้นเลย แล้วก็เลือกจะอันไหนครับ ถ้าแบบคอมเมนต์แบบคอมเมนต์ได้ทั่วไปสาธารณะเลยก็กดลงเข้าอันแรกครับ อนุญาตให้แสดงความคิดเห็นทั้งหมด อ่า แล้วก็จากนั้นก็กลับ แล้วก็กดบันทึกตรงด้านขวาบนตรงนี้ครับ โอเค แค่นี้นะครับ แล้ว แล้วคลิปนั้นมันก็จะ นั่นได้แล้ว ความคิดเห็นได้แล้ว อ่า ถ้าไม่เชื่อ นี่คลิปนี้ครับ อ่า มันจะความ มันจะเปิดความคิดเห็นแล้วครับ อ่า ตรงนี้นี่เอง นี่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 ตรงนี้เนี่ย แบบนี้นะครับ โอเค ก็จบไปนะครับกับคลิปสาระในวันนี้ เออ ก็แค่นี้ครับ bye bye bye